ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เทศบาลนครนครราชสีมาก็ได้มีการจัดหาถังขยะสีแดงนะคะ เพื่อทำการทิ้งหน้ากากอนามัย ห้าร้อย ถังค่ะ รอบเขตเทศบาล วอนประชาชนนะคะ ต้องทิ้งขยะให้ถูกต้องด้วยนะคะ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้หน้ากากอนามัยเนี่ยกลายเป็นของใช้จำเป็นแล้วนะในแต่ละวันตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดนครราชสีมาก็ได้ออกมาตรการหลายๆมาตรการละค่ะ เพื่อป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโดยล่าสุดหนึ่งในมาตรการดังกล่าวก็คือกำหนดแนวทางจัดเก็บขยะเฉพาะหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยต้องทิ้งลงถังขยะทำให้เพิ่มปริมาณขยะมากขึ้น โดย หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้จัดหาถังรองรับหน้ากากอนามัยเป็นถังสีแดงค่ะ มีถุงขยะสีแดงที่บ่งบอกว่าเป็นการทิ้งขยะติดเชื้อพร้อมติดป้ายข้อความสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้าเท่านั้น ซึ่งถังแดงนี้ไม่ต้องใช้มือในการเปิดนะคะ โดยได้ออกแบบมาโดยการใช้เท้าเหยียบเพื่อเป็นการลดการสัมผัสสิ่งต่างๆค่ะ
โดยเทศบาลนครนครราชสีมาก็ได้จัดหาถังรองรับหน้ากากอนามัยสีแดงนี้นะคะไว้จำนวนห้าร้อยถังและจัดหาสถานที่ที่เหมาะสมในการตั้งวางถังรองรับหน้ากากอนามัยจากประชาชนซึ่งจากการสังเกตค่ะก็จะมีถังขยะสีแดงนี้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อทุกร้านในเขตเทศบาลนครนครราชสีมารวมไปถึงสถานที่ที่มีผู้คนผ่านไปมาตลอดทั้งวันนะคะก็เช่นที่ศูนย์แพทย์ชุมชนของทางเทศบาลค่ะ
ทั้งนี้หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วนะคะ เข้าข่ายเป็นขยะมูลฝอยติดเชื้อ เนื่องจากมีสารคัดหลั่งจากร่างกายมนุษย์ อาทิการไอ จาม น้ำมูก ทำให้เกิดมีเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสปะปนมาด้วย การทิ้งการจัดเก็บและการทำลายต้องใช้ขั้นตอนเดียวกันกับการจัดเก็บขยะมูลฝอยติดเชื้อ จากโรงพยาบาลและสถานบริการสาธารณสุข ส่วนวิธีการถอดเนี่ยก็ควรที่จะเอามือจับที่สายหรือว่าห่วงคล้องหูนะคะ ไม่จับตัวหน้ากากหรือถ้าจำเป็นต้องจับจริงๆเนี่ยให้จับแค่ขอบหน้ากากแล้วก็พับหน้ากากอนามัยด้านที่สัมผัสใบหน้าเข้าข้างในเพื่อป้องกันสารคัดหลั่งจากน้ำลายแล้วก็น้ำมูกแพร่ระบาดแพร่กระจายนะคะ มัดให้แน่นด้วยหูหน้ากากทั้งสองด้านแล้วก็ค่อยทิ้งหลังจากนั้นควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์เจลหลังสัมผัสกับหน้ากากอนามัยใช้แล้วทุกครั้งค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอฝากไปยังประชาชนนะคะว่าถังขยะที่รองรับหน้ากากอนามัยถังสีแดงนี้ไม่ควรที่จะนำขยะชนิดอื่นมาทิ้งค่ะและหากอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีถังขยะสำหรับใส่หน้ากากโดยเฉพาะก็ควรจะใส่ถุงนะคะมัดให้มิดชิดอย่าทิ้งหน้ากากอย่างเดียวเพราะว่าอาจจะเป็นการแพร่เชื้อได้ถือว่าเป็นการ เซฟ พนักงานเก็บขยะนะคะจึงอยากจะขอวอนทุกคนค่ะแยกทิ้งอย่างชัดเจนเพื่อที่จะป้องกันคนเก็บที่สุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อได้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วก็จะเรานั้นจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะซึ่งการที่นำเอาไปไว้ยังร้านสะดวกซื้อนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ หน้าร้านสะดวกซื้อ
มีคนเนี่ยเดินผ่านเข้าออกอยู่เป็นประจำ นะแล้วก็เลยต้อง
อืม
ทางเทศบาลเนี่ยก็เลยเหมือนว่าอ่ะมีจำนวนคนหลายคนนะคะก็เอาไปตั้งไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อก็ถือว่า
อืม
เป็นที่ตั้งจุดหลักๆนะคะ
อ่า ก็ถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวก็จะเราจะได้รายงานให้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบื้องต้นสำหรับคนที่จะทิ้งหน้ากากอนามัยไม่ใช่แบบ ถ้าเป็นไปได้นะ คือว่าถ้าดำเนินการก็คือมีการพับแล้วนะคะ
อืม
มีการอ่ารัดให้อย่างแน่นหนาแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณมาจากบ้านเนี่ย คุณใส่ถุงพลาสติกก็ได้
อืม
ถุงพลาสติกรวมกัน แล้วก็ปิด ปิด เอ่อ ปิดหูเขาสักหน่อย แล้วก็ถึงเอามาทิ้งก็จะดีนะคะ
ใช่มัดให้แน่นค่ะ
เพื่อป้องกันอีกต่อหนึ่งนะคะ ต้องเห็นใจ เห็นใจคนที่เขาเก็บขยะด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการทางด้านนี้นะคะ
ใช่
อ่า เพราะว่าเขาอาจจะติดเชื้อได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ ไม่ป้องกันตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ต้องช่วยกันละค่ะ